ค่ะขั้นตอนถัดไปของเราก็คือขั้นตอนในการที่จะทำการ clean ตัว Data ของเรานะคะ โดยเราก็จะไปนำไฟล์ Excel เมื่อกี้นี้เข้ามาในตัวของ Power BI นะคะ โดยเข้าไปที่เมนู Get Data จากนั้นก็เลือกไฟล์ Excel ของเรานะคะเข้ามาเพื่อจัดการในตัวของ Power BI ที่เป็น Power Query นะคะ เมื่อเราทำการ connect หรือว่า get data ที่เป็น Excel ไฟล์เข้ามาแล้ว ก็ให้เราเลือกข้อมูลทั้ง 3 ชีตที่เราจะทำการ merge นะคะเข้ามา จากนั้นก็ไปทำการคลิกที่ตัว transform data นะคะ เพื่อเข้าไปจัดการกับชุดข้อมูลของเรา อย่าลืมนะคะ ข้อมูลของเรามีการ merge เซลล์อยู่นะคะ แล้วก็มีบางคอลัมน์บาง row ที่เราไม่ต้องการ เราจะเข้ามาจัดการในตัวของ Power Query ตรงนี้ได้เลยนะคะ ชีตทั้ง 3 ชีตตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำให้เราทำการจัดการข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราจะทำการ remove คอลัมน์ที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ ซึ่งในที่นี้เราคอลัมน์ที่เป็น data ตรงนี้เราไม่ต้องการนะคะ เราทำการคลิกที่ตัวคอลัมน์แล้วก็คลิกขวา remove นะคะ จากนั้นไปที่ตัวคอลัมน์สุดท้ายที่เป็น total ตรงนี้เราจะใช้ในการคำนวณเอง เราจะไม่เอานะคะ เราจะ remove ทิ้งก็คลิกที่คอลัมน์นั้น แล้วก็คลิกขวา remove ออกไปค่ะ โอเค อันนี้เป็นการ remove ในลักษณะของคอลัมน์ที่เราไม่ต้องการเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยเราจะมา remove แถวที่เราไม่ต้องการนะคะ ก็ไปคลิกที่แถวแถวนั้นที่เราไม่ต้องการ จากนั้นไปที่ตัวไอคอน remove row นะคะ เราเลือกที่ remove top row นะคะ remove top row พอเราคลิกที่ remove top row เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าเราจะ remove จาก top row เนี่ยไปกี่ row นะคะ ในที่นี้เราต้องการแค่ลบแค่แถวเดียว แล้วก็ใส่ตัวเลข1ไปนะคะ มันก็จะ remove แค่แถวเดียวให้เราแบบนี้นะคะ จากนั้นแถวก็จะถูกลบไปเรียบร้อย จัดการต่อไปเราจะจัดการกับการทำตัว ตอนนี้มัน unmerge อยู่ใช่ไหมคะ เราจะทำการ drill down ข้อมูลนะคะ region province แล้วก็ type นะคะ ออกไปนะคะ ก็ไปคลิกที่คลิกขวา จากนั้นก็คลิกที่คำสั่ง fill ใช้คำสั่ง fill down นะคะ พอเราคลิกที่คำสั่ง fill down สิ่งที่เราจะได้เจอก็คือว่ามันก็จะทำการ fill down ตัวข้อมูลจากแถว regions ข้างบนนะคะ ลงมาที่คอลัมน์ที่เป็น now ข้างล่างrow ที่เป็น now ข้างล่างแบบนี้นะคะ เติมให้เต็มนั่นเองนะคะ เติมให้เต็ม จากนั้นที่เหลือนะคะ สังเกตว่าตอนนี้เราจะทำการ drill up นะคะ drill up ก็คือเอาตัวคอลัมน์ที่เป็นเดือนนะคะ เติมเข้าไปข้างบนนะคะ ที่เป็นค่า now เมื่อกี้ที่เกิดจากการที่เขา merge คอลัมน์ merge แถวอยู่นะคะ เราจะใช้คำสั่ง fill แล้วก็ใช้คำสั่ง up นะคะ ก็คือ fill up มันก็จะเติมข้อมูลเดือนเข้าไปทุก row ที่เป็นค่า now แบบนี้อ่าฮะเรียบร้อยละ อันนี้เราก็ จัดการ step ถัดไปก็คือเราต้องการให้เขาเนี่ยค่ะ โอเค เราจะเห็นว่าพอเรา fill up เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ข้อมูลก็จะเติมแถวขึ้นไปให้เราแบบนี้ เราพอจะเห็นภาพแล้ว ตอนนี้เริ่มจะอยู่ในรูปแบบของ Data แล้ว ที่เหลือก็คือเราต้องการลบ นะคะ ทั้ง 2 แถวบนออกนะคะ เพราะมันซ้ำกันอยู่แล้วนะคะ เราจะเหลือไว้แค่แถวเดียวนะคะ ก็เหมือนเดิมไปคลิกที่ตัว remove row แล้วก็เลือก remove row นะคะ remove top row นั่นเอง ก็คือเราต้องการที่จะลบนะคะ อีก 2 แถวที่เรา drill down เมื่อกี้กับ drill up นะคะ ก็ทำการกด remove จากนั้นเราก็ลบ 2 แถวแล้วก็ใส่เลข2นะคะ ก็จะเหลือแค่แถวเดียวอย่างนี้นะคะ ที่เป็นตัว region province แล้วก็เดือนต่างๆนะ step ถัดไปเราจะจัดการเอาแถวพวกนี้นะคะ ขึ้นไปเป็นคอลัมน์นะคะ เราก็ไปเลือกคำสั่ง use first row as header นะคะ บอกสั่งให้มันเนี่ยค่ะ แถวที่เราคลิกอยู่ตอนนี้นะคะ ให้ไปอยู่เป็นหัวคอลัมน์ซะแบบนี้ ก็จะได้ข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของ Data ที่เป็นคอลัมน์นะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจัดการเรื่องการ merge cell อะไรต่างๆออกไปหมดละ คอลัมน์ที่ไม่จำเป็นก็ออก row ที่ไม่จำเป็นก็ออกไปเรียบร้อยนะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบที่เราต้องการและต่อมา job ต่อไปที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะจัดเรียงข้อมูลที่เป็นรายเดือนพวกนี้ให้ไปอยู่ในลักษณะข้อมูลที่เป็น คอลัมน์นะคะ คอลัมน์ สังเกตดีๆนะคะ เราจะ fix 3 คอลัมน์นี้ไว้ จากนั้นเลือก unpivot outer column ค่ะ คลิกที่ unpivot outer column แบบนี้นะคะ ข้อมูลที่เป็นข้อมูลแต่ละเดือนแต่ละเดือนตอนนี้ที่เป็นวางเป็นแนวคอลัมน์ มันจะกลับเข้ามาวางเป็น นะคะ อยู่ในแนว row แทนนะคะ ไปอยู่ที่แนว row แทนแบบนี้เห็นไหมคะ ข้อมูลเมื่อกี้นะคะ attribute ที่พูดถึงก็คือเดือนเมื่อกี้นะคะ มันก็จะถูกจัดออกมาเป็นแนว row นะคะ อยู่ที่คอลัมน์เดียวกันนะคะ แล้วก็เรียงออกมาเป็นแถวทั้ง 12 เดือนเลย value ก็เหมือนกันค่ะ value ตรงนี้ก็คือเป็น value ของ py แล้วก็คลิกขวาที่หัวคอลัมน์แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันได้นะคะ yoy ก็คือเป็นการเทียบนะคะ ปีนี้กับปีที่แล้วนั่นเองนะคะ เราก็ทำ step เดียวกัน repeat step เดียวกันนะคะ แบบนี้กับทุก ชีตที่เรามีอยู่นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนก็ลองทำตามไปด้วยได้เลยนะคะ อันแรกเราก็ไปทำการลบคอลัมน์ที่เราไม่ต้องการออกนะคะ ลบคอลัมน์ที่เราไม่ต้องการออก remove row ที่เราไม่ต้องการออกแบบนี้นะคะ คลิกขวา remove จากนั้นก็ใช้คำสั่งที่จะทำการ drill down นะคะ drill down ข้อมูลก็คลิกไปที่คอลัมน์ที่ต้องการ drill down จากนั้นก็ drill up เพื่อเติมข้อมูลตรงช่องที่เป็นค่า null ให้เต็มแบบนี้ จากนั้นที่เหลือนะคะ เราต้องการที่จะ drill up หรือ drill down ก็ขึ้นอยู่กับชุดของข้อมูลเรานะคะ ว่าแท็บข้อมูลเราเราจะจัดการกับเขาอย่างไรนะคะ ในที่นี้ฝั่งที่เป็นกลุ่มนี้เราจะใช้คำสั่ง drill up เพื่อเติมนะคะ ชื่อเดือนขึ้นไปเป็นหัวคอลัมน์แบบนี้นั่นเองนะคะ จากนั้น step ถัดไปเราก็จะทำการ นะคะทำการลบนะคะลบข้อมูลนะคะลบข้อมูล ออกนะคะลบข้อมูลแถวออกไปเลยแถวแรกไม่เอานะคะ remove แถวที่ 1 ออกไป เรียบร้อยนะคะ ก็ทวน step ไปแบบนี้เลยค่ะทำการ drill up แล้วก็ drill down drill up ก็คือการเติมข้อมูลจาก ล่างขึ้นบน นะคะไอจากบนลงล่างนะคะ drill up จากข้างบนแล้วก็ไล่ลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะจากนั้นเช่นกันฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะทำการ drill down ก็คือเอาข้อมูลจากข้างล่างเนี่ยค่ะเติมขึ้นไปที่ข้างบนนะคะเดือนก็จะขึ้นไปอยู่ ทั้ง 3 แถวเลยนะคะแทนค่า now จากนั้นการจัดการถัดไปของเราก็คือเราก็จะคงไว้แค่1 row จากที่ row ที่เหลือเราก็จะทำการ remove ทิ้งนะคะที่มันซ้ำกันเนาะ โอเค แล้ว step ถัดไปเราก็จะทำการ สั่งให้มันขึ้นไปเป็นหัวคอลัมน์แทน แบบนี้นะคะ use first row as header แบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะได้ข้อมูล ในกลุ่มที่เป็น plan ละนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ unpivot เช่นเดิมค่ะ unpivot outer column เราก็จะนะคะกลับมันนะคะให้อยู่ในแนวของแนว row นะคะเดือนเป็นแนว row value อยู่ในแนว row แบบนี้นะคะ เดือนทั้ง 12 เดือนไล่ออกมา ไล่ตามมา เราก็ไปเปลี่ยนชื่อ คอลัมน์เป็นคอลัมน์เดือน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นค่าของ actual ที่เป็นค่าของ plan ที่กำหนดไว้นะคะ สุดท้ายเราก็จะไปทำที่ตัว table ที่เป็น db actual ก็ทำเหมือนเดิม repeat step เลยค่ะ ลบคอลัมน์ที่ไม่จำเป็นออก นะคะ จากนั้นก็ไปทำการลบ row ที่เราไม่ต้องการออกเลยนะคะ ตรงนี้ลบทิ้งได้เลย ส่วนตัวอื่นเราลบเลยยังไม่ได้ เราจะจัดการโดยการทำการ drill up ก่อนนะคะ เพื่อเติมข้อมูลให้มันเต็ม แบบนี้ ค่ะ จากนั้นฝั่งทางด้าน ที่เป็น เดือนนะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง drill down เติมเดือนเข้าไปให้เต็มทุกช่องก่อนนะคะทั้งบนนะคะที่เป็นค่าว่างอยู่ จากนั้นพอเติมเสร็จเราก็ไปจัดการลบนะคะ แถวที่ไม่จำเป็นหรือแถวที่มันซ้ำละ เราจัดการให้มันเรียบร้อยละ เราก็จะลบทิ้งไป 2 แถว แบบนี้ โอเคค่ะ จากนั้นก็ทำการ ให้มันขึ้นมาเป็นหัวคอลัมน์ซะ สุดท้ายเราก็จะไปทำการจัดการนะคะ unpivot นะคะ ตัวที่เรา fix ไว้เราจะติ๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็ไป unpivot outer column ก็คือคอลัมน์ที่เป็นคอลัมน์เดือน เราจะทำการ unpivot ให้หมดเลยนะคะ เขาก็จะกลับมาอยู่ในรูปแบบของคอลัมน์และก็ row แบบนี้นะคะ คอลัมน์ก็จะกลายเป็นคอลัมน์ month นะคะ value ที่เกิดขึ้นก็จะมาถูกเรียงตาม เดือนต่างๆนะคะ เดือนต่างๆ แบบนี้นะคะ เป็น actual ซึ่งเราทำตอนนี้เราทำได้ทั้งหมดเนี่ย3 table แล้วนะคะ มาเรียงกันเราจะได้ค่า actual ค่า plan แล้วก็ค่า py หรือ yoy นั่นเองนะคะ step สุดท้ายที่เราจะทำกันก็คือเราจะนำค่า actual plan แล้วก็ py เนี่ยมาอยู่ที่ชีตเดียวกันนะคะ ในที่นี้เราจะเริ่มทำที่ plan นะคะ ที่ plan นะคะ เราจะเอา actual กับ py มาวางไว้ที่คอลัมน์หรือว่า table plan นะคะ เราไปทำต่อเลยนะคะ ก็คือเราจะเอา actual นะคะ เราจะเอา actual มาวางต่อกับคอลัมน์ plan เอาแค่ actual มานะคะจาก db actual นะคะ เราจะเอามาต่อจากกับคอลัมน์ plan เลย หรือ py ก็ต้องถูกนำมาวางไว้ต่อด้วยเช่นกันอีก ก็จะได้เพิ่มมาอีก 2 คอลัมน์ แล้วก็ไปคลิกที่ py นะคะ จากนั้นนะคะเราไปคลิกที่คอลัมน์ plan แล้วก็ไปคลิกที่ merge query add new คำว่า merge add new หมายความว่าพอ merge เสร็จให้มันไปสร้าง table ใหม่ ซึ่ง table ที่เราคลิกอยู่ตอนนี้ชื่อว่า db plan และก็เราจะไป merge กับชีตไหน เราก็คลิกเลือกชีตนั้นได้ ในที่นี้เราเลือก merge กับ actual นะคะ แล้วเราเลือกตัวที่มันจะ merge กัน จากนั้นคลิกโอเคไป และจากนั้นมันก็จะขึ้นเป็น db actual ที่เรายกมาทั้ง table เลย ในที่นี้เราไม่ต้องการทุกทั้ง table จาก actual เราต้องการแค่คอลัมน์ที่ชื่อว่า actual ใช่ไหมคะ เอามาวาง เพราะฉะนั้นเราก็มาคลิกตรงมุมตรงขวามือ จากนั้นตอนนี้เราก็เลือกเป็น unselect นะคะ ตอนนี้มันติ๊ก select all อยู่มันเอามาหมด เราบอกว่าไม่เอา เพราะว่า region province type มันเหมือนกัน มันก็เหมือนกัน เราเอาแค่ value ที่มันต่างกันก็คือ actual นะคะ เท่านั้นเอามาวาง แล้วก็คลิกที่ actual อย่างเดียว เห็นไหมคะว่าข้อมูล actual ที่มาจากอีกชีตหนึ่งเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้ามาวางอยู่ในลักษณะเหมือนกับการ look up ข้อมูลใน Excel นั่นเองค่ะ เช่นกันเราทำแบบนี้กับอีก table หนึ่งก็คือ table ที่เป็น PY ก็คือค่า PY เป็นค่าเทียบนะคะ แล้วข้อมูลของปีนี้กับปีที่แล้วนะคะ มาเทียบกัน ซึ่งในที่นี้เราจะไม่ merge แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไม่เลือก merge add new แล้วเราจะเลือก merge query แทนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาข้อมูลนั้นนะคะมาเก็บอยู่ใน table merge ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ก็คือ merge 1ตอนนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปคลิกเลือกตัว db ที่เป็น py นะคะ db ที่เป็น py แล้วดูว่าตัวไหนที่มันคล้ายกันเราติ๊กเลือกแบบนี้นะคะ ว่า merge กันด้วยแบบนี้เหมือนกัน look up จากนั้นก็คลิกโอเค เราก็จะได้ข้อมูลจาก Data ที่มาจาก table py เรียบร้อยแล้ว ซึ่งใน table py ตอนนี้มัน select all อยู่ใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปเลือกเราไม่เอามาหมดนะคะ เราเลือกเอาเฉพาะข้อมูลที่เป็น yoy นั่นเองนะคะ Data ตรงนี้มาวางปุ๊บแบบนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้เราทำการ merge ข้อมูลจาก 3 table เนี่ยมาอยู่ที่ table ใหม่ที่ชื่อว่า merge 1 เรียบร้อยแล้ว โดยในข้างในก็จะบรรจุสิ่งที่เหมือนกัน และก็สิ่งที่ต่างกันเหมือนกันคือ regions province type แล้วก็ month ใช่ไหมคะ ส่วนตัวที่ต่างกันคือค่าที่อยู่ใน plan actual และก็ YOY นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อของ table ใหม่ที่เราสร้างขึ้นแทนเปลี่ยนจาก merge มาเป็น db merge นะคะ เราจะเอาแค่ table นี้เข้าไปใช้ในการทำรายงานในตัวของ Power BI เพราะฉะนั้นอีก 3 table นั้นเราไม่ต้องการแล้วเราสามารถคลิกขวาแล้วก็ enable load ไปได้เลย คลิกขวาที่ตัวมันแล้วก็ enable load เป็นการบอกว่าข้อมูลกลุ่ม 3 ตัวที่เรามาจาก Excel เมื่อกี้เราไม่ต้องการแล้วเพราะว่าเรา look up ข้อมูลมาอยู่ที่ตัว database ที่ชื่อว่า db merge เรียบร้อยเราไม่เอาเข้าไปใน BI ละ เราจะเอาไปแค่เฉพาะ db merge นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ไป close and apply ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการสิ้นสุดกระบวนการในการจัดการในเรื่องของการ merge ข้อมูลเข้ามาอยู่ในตัวของ Table ใหม่แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะคะ ข้อมูลที่เราจัดการเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้ถูกรวมนะคะ เอามาไว้ที่ตัว Table ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดย reference ยัง reference ไปอยู่ที่ตัว Table เก่า 3 Table นั้นอยู่นะคะ ข้อมูลก็จะมาแค่ 1 Table เท่านั้น ซึ่งในนั้นก็จะบรรจุข้อมูลจากทั้ง 3 ตัว ทั้ง 3 ชีตเมื่อกี้เนี่ยที่เราทำกันเนี่ยค่ะ เอามาเตรียมพร้อมไว้ให้เราใช้ในการทำ report ในตัวของ Power BI นะคะ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะดูชุดข้อมูลของเรานะคะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูที่ Data View ตรงนี้ได้ค่ะที่ไอคอน Data View นะคะ ก็จะเห็นข้อมูลที่เรานำมา merge กันเรียบร้อยเป็นแนวคอลัมน์ยาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะพร้อมสำหรับการที่จะให้เราเอาไปทำตัวข้อมูลในตัวของ Power BI เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคซึ่งหากดูแล้วไม่ทันหรือว่าเร็วไป หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ตัวใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนั้นให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ